สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกันเลยนะครับกับช่องช่างยนต์คนเก่ง วันนี้พามาเปลี่ยนโชคหลังเจ้า Vios นะครับ ตัวนี้เป็น Gen สองนะฮะ ก็ลุยเลยแล้วกันนะครับ อ่ามาดูนะครับ โชคหลังนะครับ แบบนี้นะฮะ อ่าหลังจาก ที่รื้อ คอนโซลหรือเบาะเราแล้วนะครับ ก็จะเจอหัวน็อตแบบนี้นะครับ สิ่งที่ทุกคนควรรู้นะครับ ก็คือ ยังไงต้องรื้อแน่นอนนะครับ เบาะหลังนะครับ ไม่มีวิธีอื่นที่ทำให้สะดวกกว่านี้แล้วครับ ต่อมานะครับ อ่านี้ผม ลอยรถขึ้นแล้วนะครับ อ่า หลังจากนั้น มาถอดน็อต หูโชคล่างออกก่อนนะครับ จริงๆถอดข้างบนก่อนก็ได้นะครับ ไม่ไม่มีอันนี้แต่ผมพอดีเข้ามาแล้วก็เลยทำให้เพื่อนๆดูเลย ข้างล่างเป็นเบอร์สิบสี่นะครับ ก็ ถอดออกปกตินะครับ อ่า อันนี้ ถอดมาแล้วติดเห็นไหมครับ อ่า อันนี้ก็คือ คานนะครับ อ่า น็อตผูกมันติดกัน อ่า ก็ต้องใช้ตะเข้ช่วยดันนิดนึงนะครับ อ่า เอาออกแบบนี้ได้ละ ทีนี้ ด้านบน อ่า ด้านบนถอดแบบนี้นะครับ ด้านบนจะมีน็อตเบอร์สิบสี่ สองตัวนะครับ ล็อกไว้อยู่นะครับ ก็ทำการถอดตัวบนก่อนนะครับ อ่า ก็ขันซ้ายออกนะครับ ใช้ประแจเบอร์สิบสี่นะครับ ข้างในนี่จะ แคบนิดนึงนะครับ ต้องใช้เป็น อ่า เบอร์สิบสี่สั้นนะครับ อันนี้แล้วแต่ถนัดนะฮะ เครื่องมือ อ่า ใครถนัดแบบไหนใช้แพงใช้ถูกยังไง อ่า ไม่ขอพูดถึงแล้วกันนะครับ เอาตามถนัดเลยก็หมุนซ้ายเหมือนเดิมนะครับ เป็นการออก ถ้าแกนหมุนตามนะครับ ก็หา คีมมาจับหรือ หาประแจนะครับ เบอร์ ที่มันเป็นขนาดของมันนะครับ อันนี้ผมจำไม่ได้นะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นเบอร์แปด จับหัวล็อกไว้แล้วก็ เนี่ยครับ ถอดเสร็จมันก็จะตกมาอย่างนี้ อ่า อันนี้ อันนี้นะ อ่ะ ตกมาแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นจะให้มัน ก็คือใกล้ๆหลุดแล้วก็ใช้มือจับไว้นิดนึงนะครับ จะได้ไม่ หล่น อ่า อันนี้ก็ของใหม่ ทำการประกอบกันนะครับ อันนี้ก็คือเป็น ฝาครอบนะครับ เป็นเอาไว้กันฝุ่นกันขยะนะครับ จะได้ไม่เข้าไป อยู่ตามแกนเรานะครับ เวลาใช้งานนะครับ ทั้งฝุ่นทั้งดินนะครับ ก็ใส่กลับไปเหมือนเดิมนะครับ มีแค่นี้นะครับ ไอ้ตัวเนี้ยนะผมไปเบิกใหม่ไม่มีนะ ผมก็เลย ใครซื้อมานะครับ แนะนำไอ้ลูกยางตัวบนเนี่ยนะ แนะนำให้เปลี่ยนใหม่นะครับ สั่งมานะครับ ไปเปลี่ยน ตอนใส่ครั้งเดียวก็ดีเลยนะครับ นี่ วิธีใส่ใส่แบบนี้นะครับ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวจะพาไปดูข้างบนอันนี้ อ่าถ้าแย่ได้แล้ว
ถั่วเป็นไง จับเองอ่ะ
แล้วเดี๋ยวจะจะใส่จะดูข้างบน อาจจะทำให้ดูนะครับ อันนี้อ่ะดันเข้าไปละอึ๊บ นี่ แบบนี้นะครับ เราก็ทำการใส่แหวนใส่อะไรเหมือนเดิม แล้วก็ เอาน็อตหมุนเข้าไปล็อกอย่างนี้นะครับ เอาให้ตึงมือครับ อ่า หลังจากนั้นก็ปล่อยโชคได้ละ อ่า ไม่ยาก ง่ายๆนะครับ ทำตามได้สบาย หลังจากนั้นนะครับ ขันเข้าไปอีกนะครับ ขันจน สุด ใช้คำนี้ดีกว่า ใช้ จนสุดอะ สุดเกลียวที่มันจะขันได้ครับ ตึงที่สุดนะ แต่ถ้า มันตึงแล้วเนี่ย ไม่ต้องไปฝืนนะครับ อ่า เพราะเดี๋ยวเรามีน็อตยึดอีกตัวหนึ่ง แต่ต้องตึงที่สุดนะครับ เพราะว่าเวลาถ้ามันหลวมหรือยังไงเนี่ย เวลาวิ่งไปสักระยะนะครับ ลูกยางมันแฟบเนี่ย มัน มันจะมีเสียงนะครับ อ่า อันนี้ผมก็ แกนเดินตามแล้ว อ่า อันนี้เราก็ใช้ จับตัวบนนะครับ แล้วก็ขันข้างล่างเข้าไปจนจนสุดนะครับ เห็นไหมครับ อึ๊บ อึ๊บ อ่า เรียบร้อยนะฮะ เนี่ยถือว่าเข้าแล้ว หลังจากนั้นใส่ตัวนี้เข้าไปล็อกนะครับ ตัวนี้ทำหน้าที่ ล็อกกัน ตัวล่างคายนะครับ นั่นก็ใส่ อ่า เอาประแจ เบอร์สิบสี่นะครับ ล็อกตัวล่างไว้ อ่า จับตัวล่าง แล้วใช้ขันตัวบนลงไปนะครับ เพื่อทำการล็อกน็อต อันนี้ผมบอกตรงเลย ถ่ายลำบากมาก จุดนี้นะครับ เพราะมันแคบนิดเดียวนะครับ ต้องใช้ประแจสั้นด้วย แล้วก็ถ่ายมองโอ้ แต่เพื่อพี่น้องในช่องนะครับ เรา ต้องผลิตผลงานมาให้ดูอีกนะครับ อ่า อ่า เรียบร้อย ด้านบนนะครับ ด้านล่าง อ่า อันนี้นะครับ ก็ถ้าอันนี้ผมแนะนำเลยนะ ตะเข้เนี่ย ถ้ามัน มัน มันไม่เข้าเนี่ย อย่างเงี้ย เข้ายากนะ ก็แนะนำให้ ตอนถอดอ่ะ เออ ไม่ต้องเอาตะเข้ลงอ่ะ มันก็จะพอดี แต่ก็แล้วแต่เทคนิคอีกนะครับ เพราะว่าใครมีอะไรที่ดีกว่าผมเนี่ยยินดีนะครับ มา คอมเมนต์ไว้นะครับ เพื่อนๆทุกคนเขาก็จะได้รู้ด้วยเนาะ อืม นี่ก็ทำการยิงล็อกไปนะครับ เบอร์สิบสี่เหมือนเดิมนะครับ อ่า แค่นี้จบเรียบร้อยนะครับ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ง่ายๆนะครับ ก็เดี๋ยวยังไง มีอะไรเดี๋ยวผมจะทำ มาให้ดูอีก เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะ สวัสดีครับ